สวัสดีครับวันนี้ครูนุกมากับ Aksorn on learn สำหรับวิชาคณิตศาสตร์คาบนี้นะครับเรามาเรียนกันต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาการคูณอ่านะครับคาบที่แล้วครูได้สอนแล้วนะครับว่าโจทย์ปัญหานะครับมีขั้นตอนการแก้ยังไงบ้างแล้วก็ดูตัวอย่างกับครูไปแล้วนะครับคาบนี้นะครับเรามาดูตัวอย่างกันในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป สาม เล่มหนึ่งของอักษรกันนะครับว่าถ้าเรา กลับไปทบทวนด้วยตัวเองนะครับเราจะดูตัวอย่างตรงนี้ให้เข้าใจได้ยังไงนะครับแล้วก็จะมาฝึกทำเพิ่มเติมจากหนังสือเรียนด้วยนะครับโอเคครับผมครูขอทบทวนขั้นตอนสั้นๆนะครับในการแก้โจทย์ปัญหาสี่ขั้นตอนได้แก่อะไรบ้างครับขั้นตอนที่หนึ่งครับเวลาเราเจอโจทย์ปัญหานะครับขั้นตอนแรกครับเราต้องอ่านโจทย์ก่อนแล้วก็ดูว่าโจทย์ให้อะไรมาโจทย์ถามหาอะไรเรียกขั้นตอนนี้ว่าการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา นะครับวิเคราะห์โจทย์ปัญหาก่อนว่าโจทย์ให้อะไรมาโจทย์ถามหาอะไรจากนั้นเราก็มาวางแผนครับว่าเราจะแก้โจทย์ปัญหายังไงนี่ก็เป็นขั้นตอนที่สองครับวางแผนแก้โจทย์ปัญหา นะครับรู้แผนแล้วครับเราก็ลุยเลยครับทำการแก้โจทย์ปัญหาเลยนะครับแสดงวิธีทำนะครับหาคำตอบออกมา ได้คำตอบเสร็จแล้วครับเอาไปทำขั้นตอนสุดท้ายนะครับเช็คด้วยว่าคำตอบเราถูกไหมเรียกว่าการตรวจสอบความสมเหตุสมผลครับอ่านะครับทำครบสี่ขั้นตอนมั่นใจเลยครับว่าแก้ปัญหาได้ถูกต้องแน่นอนนะครับนักเรียนดูตัวอย่างในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ของหนังสือเรียนนะครับมีตัวอย่างอยู่นะครับลองดูไปพร้อมกับครูครับตัวอย่างนี้ทำความเข้าใจไม่ยากนะครับ ตัวอย่างนี้มีโจทย์ปัญหามาให้ครับบอกว่าเรือโดยสารลำหนึ่งใช้น้ำมันวันละสามสิบห้าลิตรถ้าน้ำมันราคาลิตรละยี่สิบหกบาทในเวลาหนึ่งสัปดาห์เรือโดยสารลำนี้ต้องจ่ายเงินเติมน้ำมันทั้งหมดกี่บาท อ่านะครับ หมายความว่ายังไงครับ เรือโดยสารใช้น้ำมันวันละสามสิบห้าลิตรนี่ก็คือหนึ่งวันใช่ไหมครับ ถ้าน้ำมันลิตรละยี่สิบหกบาทแปลว่าต้องเสียค่าน้ำมันเนี่ยทุกๆลิตรยี่สิบหกบาท หนึ่งสัปดาห์มีกี่วันครับหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันนะครับบางทีโจทย์บอกจำนวนมาเป็นจำนวนหนึ่งซึ่งใช้หน่วยหน่วยหนึ่ง นะครับแต่เวลาเราเอามาคิดเราต้องเปลี่ยนนะครับโดยใช้ความสัมพันธ์เปลี่ยนไปเป็นอีกหน่วยหนึ่งเพื่อคิดนะครับเพราะเรารู้ราคาน้ำมันเรารู้จำนวนการใช้น้ำมันต่อวันนะครับแต่เราไม่รู้ว่าอ่าโจทย์ให้มาเป็นสัปดาห์นะครับเราอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะหนึ่งสัปดาห์กี่วันถ้าไม่รู้เราจะทำไม่ได้เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์พวกนี้นะครับนักเรียนจะทิ้งไม่ได้เลยนะครับนักเรียนต้องเก็บเกี่ยวความรู้พวกนี้มาแล้วเอามาใช้ต่อในตอนนี้นะครับไปเลยครับขั้นตอนแรกวิเคราะห์โจทย์ปัญหาโจทย์ให้อะไรมาบ้างครับอ่าโจทย์ถามอะไรนะครับ สิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือเรือโดยสารเนี่ยใช้น้ำมันวันละสามสิบห้าลิตรแล้วก็น้ำมันลิตรละยี่สิบหกบาทนะครับโจทย์ถามว่าหนึ่งสัปดาห์เรือเสียค่าน้ำมันกี่บาทใช่ไหมครับเรือต้องจ่ายค่าน้ำมันทั้งหมดกี่บาทนะครับในการวิเคราะห์ตรงนี้นะครับถ้าเป็นแบบฝึกหัดให้นักเรียนเติมนะครับหรือครูให้นักเรียนเขียนมาส่งเนี่ยนะครับนักเรียนสามารถเขียนด้วยภาษาตัวเองก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องลอกมาจากโจทย์ทั้งหมดนะครับอาจจะช่วยให้เขียนสั้นลงได้นะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนที่สองครับเราก็มาวางแผนว่าเราจะแก้โจทย์ปัญหาได้ยังไงนะครับขั้นแรกครับดูก่อนว่าครับ หนึ่งวันเนี่ยนะครับใช้น้ำมันสามสิบห้าลิตรนะครับลิตรหนึ่งยี่สิบหกบาทหนึ่งวันเนี่ยเสียค่าน้ำมันกี่บาทอ่านะครับก็ยี่สิบหกบวกกันสามสิบห้าครั้งนะครับตาม bar chart เลยนะครับยี่สิบหก ยี่สิบหกไปสามสิบห้าครั้งนะครับพอลิตรหนึ่งคือยี่สิบหกบาทนะครับ จากนั้นครับเรารู้ว่าหนึ่งวันกี่บาทแล้วนะครับหนึ่งสัปดาห์กี่วันครับหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันเพราะฉะนั้นครับค่าน้ำมันในหนึ่งวันจากขั้นตอนที่หนึ่งที่ได้มาเมื่อกี้นะครับเอามาบวกกันเจ็ดครั้งก็คือคูณกับเจ็ดนะครับเราก็จะได้ อ่าเราก็จะได้จำนวนทั้งหมดว่าหนึ่งสัปดาห์เสียค่าน้ำมันเท่าไหร่ มีแผนแล้วครับทำไงต่อไปขั้นตอนถัดไปครับแก้โจทย์ปัญหาเห็นไหมครับในแบบในหนังสือเรียนนะครับมีตัวอย่างที่ชัดเจนให้นักเรียนดูแบบนี้เลยนะครับเขาแก้โจทย์ปัญหาให้ดูครับเขาก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ออกมาขั้นตอนที่ทำก่อนเขาก็เขียนไว้ในวงเล็บเห็นไหมครับเวลากระบวนการทางคณิตศาสตร์นะครับเราต้องทำในวงเล็บก่อนเสมอนะครับเสร็จแล้วก็ค่อยมาคูณกับเจ็ดข้างนอกอ่านะครับจากนั้นแสดงวิธีทำก็เขียนอธิบายออกมาครับว่าสิ่งที่เราทำคืออะไรบ้าง เราเขียนในวงเล็บครับสามสิบห้าบาทสามสิบห้ามาจากน้ำมันวันหนึ่งใช้สามสิบห้าลิตรใช่ไหมครับก็เขียนอธิบายออกมาว่าเรือโดยสารลำหนึ่งใช้น้ำมันวันละสามสิบห้าลิตรนะครับถ้านักเรียน นึกไม่ออกว่าจะอธิบายยังไงกลับไปดูโจทย์ใช้คำที่โจทย์กำหนดให้มาเขียนอธิบายได้เลยนะครับยี่สิบหกก็คือน้ำมันราคาลิตรละยี่สิบหกบาทใช่ไหมครับอ่านะครับนักเรียนก็เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับจำนวนยี่สิบหกออกมาอธิบายออกมานะครับถ้าเรานำมาคูณกันเราจะได้ ค่าน้ำมันหนึ่งวันใช่ไหมครับเราก็เขียนอธิบายว่าในหนึ่งวันเรือลำนี้ต้องจ่ายเงินเติมน้ำมันเนี่ยนะครับสามสิบห้าคูณยี่สิบหกนะครับเป็นการคูณเลขสองหลักกับเลขสองหลักนักเรียนอาจจะต้องไปทดข้างนอกนะครับไปทดในหน้าอื่นของสมุดหรือทดในกระดาษทดตั้งสามสิบห้าคูณยี่สิบหกได้คำตอบออกมาเป็นเก้าร้อยสิบบาทนะครับในตัวอย่างนี้เขาก็คูณมาให้นักเรียนดูด้วยว่าเขาคูณแบบนี้ขั้นตอนแบบนี้นะครับเหมือนกับที่ครูเคยสอนไปว่าจำนวนสองหลักคูณจำนวนสองหลักคูณกันยังไงนี่คือนักเรียนก็สามารถทบทวนตรงนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าจากนั้นครับได้แล้วค่ะหนึ่งวัน ต้องจ่ายค่าน้ำมันเท่าไหร่นะครับเขาถามว่าหนึ่งสัปดาห์ต้องเสียเงินค่าน้ำมันเท่าไหร่นะครับเราก็มาบอกต่อครับว่า หนึ่งสัปดาห์มีทั้งหมดเจ็ดวัน อ่านะครับในเวลาหนึ่งสัปดาห์คิดเป็นเวลาเจ็ดวันนะครับ เพราะฉะนั้นเรือลำนี้ต้องจ่ายค่าน้ำมันนะครับต้องจ่ายเงินทั้งหมดเอาราคาน้ำมันต่อวันคูณจำนวนวันใช่ไหมครับเก้าร้อยสิบคูณเจ็ด อ่าเลขสามหลักคูณกับเลขหนึ่งหลักนักเรียนอาจจะต้องไปทดข้างนอกเช่นกันนะครับก็ทดออกมานะครับได้ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท ในหนังสือเรียนก็แสดงวิธีการคูณให้นักเรียนดูเห็นไหมครับตรงที่เขาทำสีพื้นเป็นสีเขียวมิ้นท์ตรงนี้ไว้เนี่ยนะครับคืออะไรครับอ่าคือกระดาษทดนั่นเองนะครับเวลาเราแสดงวิธีทำจริงๆเราไม่ต้องเขียนตรงนี้ออกมาให้ครูดู ในวิธีทำก็ได้นะครับนักเรียนไปทำในกระดาษทดเขียนแค่คำตอบลงไปนะครับได้คำตอบก็ทวนด้วยคำว่าดังนั้นทวนคำตอบอีกนิดนึงว่าคำตอบคืออะไร นะครับแล้วก็เขียนตอบ จากนั้นครับ จากนั้นเราทำยังไงต่อครับพอเราได้คำตอบแล้วนะครับขั้นตอนถัดไปขั้นตอนสุดท้ายคือ ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบครับอ่า เนื่องจากว่าเก้าร้อยสิบนะครับก็คือราคาน้ำมันที่เราจ่ายต่อวันเนี่ยนะครับอยู่ระหว่างเก้าร้อยถึง หนึ่งพัน นะครับถ้าเราเอาเก้าร้อยคูณกับเจ็ดนะเอาเจ็ดคูณเก้าร้อยคูณเลขหนึ่งหลักกับเลขสามหลักที่เป็นจำนวนเต็มร้อย ง่ายเอาเลขหน้าคูณเลขหน้าเติมศูนย์ สองตัวนะครับเก้า เจ็ด หกสิบสามเติมศูนย์ สองตัว หกพันสามร้อยนะครับแล้วก็เอาเจ็ดคูณ หนึ่งพัน ลองดูครับ จำนวนเต็มพันก็เอาแต่เลขหน้าคูณกับเลขหน้าเอาศูนย์ สามตัวไปเติมต่อท้ายเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดได้ เจ็ดพัน เพราะฉะนั้นคำตอบของเราควรอยู่ระหว่าง หกพันสามร้อย กับ เจ็ดพัน เราได้คำตอบ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับอยู่ระหว่างนี้พอดีจึงสมเหตุสมผล นะครับนี่คือวิธีการวิเคราะห์ คำตอบของเราว่ามันสมเหตุสมผลไหมนะครับนี่คือตัวอย่างในหนังสือนะครับที่นักเรียนถ้าลืมที่ครูสอนไปนะครับว่ามีขั้นตอนการแก้ปัญหายังไงกลับไปทบทวนกับหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ได้นะครับคราวนี้ นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดครับมีกิจกรรมฝึกทักษะ เรามาฝึกทักษะไปพร้อมกับครูกันนะครับ โจทย์บอกว่าให้วิเคราะห์โจทย์ปัญหานะครับ แสดงวิธีทำพร้อมทั้งพิจารณาความสมเหตุสมผลของคำตอบ นะครับ ครูจะพานักเรียนทำข้อสองนะครับเป็นต้นไปนะครับเริ่มทำที่ข้อสอง นักเรียนดูข้อสองเลยครับ ข้อสองโจทย์บอกว่า พ่อใช้ลวดหนามล้อมรั้วที่ดินสามด้าน ด้านละสองร้อยห้าสิบห้าเมตรแน่นะครับคุณพ่อล้อมสามด้านถ้าเราล้อมหมดสี่ด้านเราก็จะเข้าที่ดินเราไม่ได้ใช่ไหมครับก็จะมีแต่รั้วล้อมไปหมดเลยนะครับก็เลยล้อมสามด้านเหลือด้านหนึ่งไว้เป็นทางเข้าออกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าโจทย์บอกว่าล้อมสามด้านแหละนะครับด้านละสองร้อยห้าสิบห้าเมตรอ่านะครับพ่อต้องใช้ลวดหนามทั้งหมดยาวทั้งหมดกี่เมตร ถ้าพ่อต้องล้อมลวดหนามนะครับเพิ่มจากด้านละหนึ่งเส้นเป็นด้านละสามเส้น พ่อจะต้องใช้ลวดหนามยาวทั้งหมดกี่เมตรเห็นไหมครับมีคำถามเนี่ยหนึ่งกับสองเขียนมาว่าถามแบบนี้กับถามแบบนี้ เวลาเจอสองคำถามแบบนี้ทำยังไงครับนักเรียน เราต้องแก้ปัญหาทีละคำถามนะครับแก้ปัญหาทีละคำถามใจเย็นๆค่อยๆทำทีละคำถามคำถามแรกนะครับพ่อต้องใช้ลวดหนามยาวทั้งหมดกี่เมตรนะครับอ่านะครับ เราก็วิเคราะห์โจทย์ปัญหาก่อนนะครับเราไปทำตรงนี้ในสมุดนะครับเวลาเราทำใหม่ๆนะครับถ้าเรายังไม่เก่งนะครับยังไม่คล่องนะครับไม่มั่นใจว่าจะแก้ปัญหายังไงครูแนะนำว่านักเรียนต้องลองแสดงวิธีทำทั้งสี่ขั้นตอนออกมาดู เวลาเราทำไม่ได้นะครับหรือเราลืมไปนานๆเรากลับมาทบทวนว่าเราเคยทำอะไรไป เคยคิดอะไรไว้เราจะได้กลับมาดูแล้วเข้าใจว่าสิ่งที่เราเคยทำนั้นเราเข้าใจว่ายังไงนะครับ ขั้นตอนแรกวิเคราะห์โจทย์ปัญหาครับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อ่านะครับ พ่อใช้ลวดหนามล้อมรั้วที่ดินสามด้านถูกไหมครับ พ่อใช้ลวดหนามล้อมรั้วที่ดินสามด้านนะครับ นักเรียนเขียนไว้นะครับพ่อใช้ ลวดหนามนะครับล้อมที่ดิน ล้อมรั้ว ที่ดิน สามด้านนะครับ ด้านละสองร้อยห้าสิบห้าเมตร ห้า นะครับ คำถามแรกนะครับถามว่าพ่อต้องใช้ลวดหนามยาวทั้งหมดกี่เมตร อ่าพ่อต้องใช้ ลวดหนามนะครับ ยาวทั้งหมดกี่เมตร นะครับ เสร็จแล้วครับนี่คือวิเคราะห์โจทย์ปัญหาของคำถามแรกออกมาครับว่าโจทย์ให้อะไรมาและโจทย์ถามหาอะไรจากนั้นไปทำขั้นตอนที่สองครับ วางแผนแก้โจทย์ปัญหาครับว่าเราจะวางแผนแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้ยังไงนะครับวิธีการก็คือนักเรียนลองลองคิดเป็นโมเดลแผนภาพง่ายๆวาดเป็นรูปทรงง่ายๆแทนจำนวนแล้วกันนะครับ ต้องใช้ลวดหนามล้อมรั้วที่ดินสามด้านอ่าแต่ละด้านนะครับสองร้อยห้าสิบห้าเมตรเท่ากันนะครับสมมุติด้านหนึ่งสองร้อยห้าสิบห้าเมตรจำนวนความยาวเนี่ยแทนด้วย สี่เหลี่ยมหนึ่งรูปเนี่ยนะครับสองร้อยห้าสิบห้าเมตร แล้วมีทั้งหมดสามด้านใช่ไหมครับเออเราก็มีอย่างเงี้ยเหมือนกัน สามด้านเลยนะครับ จำนวนแบบนี้สามอันนะครับเอามารวมกันบวกกันสามครั้งก็คือการคูณ ถูกไหมครับสามด้าน อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาสองร้อยห้าสิบห้าไปคูณสามวางแผนแบบนี้เขียนแผนภาพง่ายๆให้ตัวเองเข้าใจครับว่าวางแผนยังไง เสร็จแล้วเราก็ไปแสดงวิธีทำครับ ประโยคสัญลักษณ์ครับสามคูณสองร้อยห้าสิบห้าอ่า เท่ากับสี่เหลี่ยม นะครับ เห็นไหมนะครับแล้วนักเรียนก็แสดงวิธีทำออกมาครับ เขียนอธิบายว่าตัวเลขแต่ละตัวคืออะไรใช่ไหมครับเลขสามมาจากพ่อใช้ลวดหนามล้อมรั้วที่ดินสามด้านใช่ไหมครับนักเรียนก็เขียนลงไปเลยนะครับพ่อใช้ ลวดหนามนะครับ ล้อมรั้วที่ดิน สามด้านนักเรียนก็เว้นไว้นิดนึงครับให้เลขสาม ชัดหน่อยนะครับแล้วเขียนหน่วยด้วยนะครับว่าสามนี่คือมีหน่วยเป็นด้านนะครับ ด้านละสองร้อยห้าสิบห้าเมตรนะครับก็เขียนอธิบายต่อเลยนะครับด้านละ สองร้อยห้าสิบห้า เมตร นะครับ พ่อต้องใช้ลวดหนามทั้งหมดเท่าไหร่ครับถูกไหมนะครับสามคูณสองร้อยห้าสิบห้าคือจำนวนลวดหนามที่ต้องใช้นะครับก็เอามาเขียนอธิบายในบรรทัดถัดไปครับ พ่อนะครับ จะต้อง ใช้ลวดหนาม นะครับ สามคูณสองร้อยห้าสิบห้า เท่ากับ ตรงนี้นะครับเราก็เขียนคำตอบด้านหลังเครื่องหมายเท่ากับเลยนะครับเป็นการคูณเลขหนึ่งหลักกับเลขสามหลักใช่ไหมครับนักเรียนก็ไปตั้งคูณในกระดาษทดนะครับอ่ะครูมาทดตรงที่ว่างด้านขวานะครับ การคูณสามคูณกับสองร้อยห้าสิบห้าถ้าจะให้ง่ายต้องเอาตัวตั้งเป็นเลขสามหลักใช่ไหมการคูณสลับที่ได้เอาสองร้อยห้าสิบห้าขึ้นก่อนก็ได้ครับ แล้วคูณกับสาม อ่าขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะครับก็คูณกระจายเหมือนเดิมนะครับคูณเข้าไปทุกหลักนะครับสามคูณห้าได้สิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง สาม ห้า สิบห้านะครับบวกตัวทดอีกหนึ่งด้วยอย่าลืมตัวทดนะครับเป็นสิบหก ใส่หกทดหนึ่ง สามคูณสองเป็นหกบวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นเจ็ด ได้เจ็ดร้อยหกสิบห้าเราก็มาเติมในคำตอบครับ เจ็ดร้อยหกสิบห้า เมตร อ่านะครับเราก็เขียน สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าดังนั้นนะครับพ่อต้องใช้ลวดหนามทั้งหมด นะครับ เจ็ดร้อยหกสิบห้าเมตร นะครับ เสร็จแล้วครับนักเรียนก็ตอบเลยครับคำตอบที่หนึ่งก็คือเจ็ดร้อยหกสิบห้า เมตร นะครับ ไม่ยากนะครับจากนั้นครับนักเรียนก็ มาตรวจสอบความสมเหตุสมผลด้วยนะครับว่าคำตอบที่เราได้สมเหตุสมผลไหมนะครับลองดูครับตรวจสอบความสมเหตุสมผลครับ เนื่องจากสองร้อยห้าสิบห้าเนี่ยนะครับอยู่ระหว่างนะครับ อยู่ระหว่าง สองร้อยกับสามร้อยใช่ไหมครับ ถ้าเราเอาสามคูณสองร้อยครับ คูณยังไงครับอันนี้คูณง่ายคูณในใจได้เลยนะครับเอาแต่เลขหน้าคูณกันสาม สองเป็นหก ถูกไหมนะครับเติมศูนย์ สองตัวเห็นไหมครับได้หกร้อยนะครับและครับ ถ้าเราเอาสามคูณสามร้อยครับเอาแต่เลขหน้าคูณกันสาม สามเป็นเก้าเติมศูนย์ สองตัว นะครับมันจะเช็คได้เร็วนะครับ คำตอบควรอยู่ระหว่างหกร้อยและเก้าร้อยจริงไหมครับ คำตอบ ควรอยู่ ระหว่าง นะครับหกร้อย และเก้าร้อยครับเพราะคำตอบของเราเนี่ยเกิดจากสองร้อยห้าสิบห้าคูณสามนะครับ เราได้คำตอบเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ ย้อนกลับไปดูนิดนึงเราได้คำตอบเจ็ดร้อยหกสิบห้าเมตรอยู่ระหว่างหกร้อยกับเจ็ดร้อยไหมครับ คำตอบของเรานะครับ เจ็ดร้อยหกสิบห้า อยู่ระหว่างนะครับ หกร้อย กับ เก้าร้อย นะครับจึงสมเหตุสมผล อ่า เรียบร้อยครับ นี่ก็เสร็จคำถามที่หนึ่งครับนักเรียนก็ทำแบบนี้เลยนะครับขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม สี่เหมือนที่ครูสอนมานะครับอีกคำถามหนึ่งครับคำถามที่สองถามว่าถ้าพ่อต้องการล้อมรั้วลวดหนามเพิ่มจากด้านละหนึ่งเส้นเป็นด้านละสามเส้นจะต้องใช้ลวดหนามยาวทั้งหมดกี่เมตรนะครับ วิเคราะห์โจทย์ปัญหาก่อนนะครับสิ่งที่โจทย์ให้มาก็โจทย์ข้อเดิมสิ่งที่โจทย์ให้มาก็เหมือนเดิมจริงไหมครับพ่อใช้ลวดหนามล้อมรั้วที่ดินสามด้านนะครับ ลวดหนาม ล้อม รั้วที่ดินสามด้าน ด้านละสองร้อยห้าสิบห้าเมตร นะครับแต่สิ่งที่โจทย์ถามเปลี่ยนไปเป็นคำถามที่สองถามว่า ถ้านะครับ ใช้ลวดหนามด้านละสามเส้น นะครับ สรุปลงมาเลยนะครับถ้าใช้ลวดหนาม นะครับด้านละ สามเส้น นะครับต้องใช้ลวดหนามยาวกี่เมตรนะครับ นี่ครับ คราวนี้นะครับเราก็ไปวางแผนแก้โจทย์ปัญหากันนะครับเนื่องจากว่านะครับ ทั้งสามด้านเนี่ยนะครับยาวเท่ากันด้านละสองร้อยห้าสิบห้าเมตรนะครับมีสามด้านเราต้องเอาไปคูณสามก่อนเพื่อได้จำนวนความยาวลวดนะความยาวด้านว่าที่ดินที่จะล้อมสามด้านนี้ยาวเท่าไหร่ ถูกไหมครับแล้วเราค่อยเอาไปคูณกับสามที่เป็น ลวดหนามสามเส้นในแต่ละด้านถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสองร้อยห้าสิบห้าคูณสามเราเคยทำมาแล้วในคำถามที่หนึ่งเราก็กลับไปเอาข้อมูลจากคำถามที่หนึ่งเนาะย้อนกลับไปดูคำถามที่หนึ่งที่เราเคยทำนะครับเราได้คำตอบเป็นเจ็ดร้อยหกสิบห้าเมตรนั่นคือ ถ้าใช้ลวดหนามเส้นเดียวล้อมสามด้านนะครับสามด้านบวกกันเนี่ยเจ็ดร้อยหกสิบห้าเมตรนี่คือความยาวของด้านสามด้านนะครับหนึ่งด้านยาวสองร้อยห้าสิบห้าเมตร อ่าหนึ่งด้านเนี่ยสองร้อยห้าสิบห้าเมตร นะครับสามด้านเราหามาแล้วนะครับ อ่าเจ็ดร้อยหกสิบห้าเมตรครูเขียนขอเขียนใหม่นะเขียนเป็นเจ็ดร้อยหกสิบห้าเมตรเลยครับคือความยาวทั้งสามด้านที่เราเคยหามานะครับเจ็ดร้อยหกสิบห้าเมตร อ่า นะครับนี่คือสามด้านรวมกันแล้วนะครับแต่ด้านหนึ่งเนี่ยเราจะใช้ลวดหนามสามเส้นถูกไหมครับแปลว่าลวดหนามเส้นหนึ่งล้อมสามด้านเจ็ดร้อยหกสิบห้าเมตรสามเส้นก็เจ็ดร้อยหกสิบห้าเมตรสามครั้ง อ่านะครับ ถามว่าจะเป็นทั้งหมดกี่เมตร อ่า นี่คือเราวางแผนครับว่าเราจะเอาเจ็ดร้อยหกสิบห้าไปคูณสามนะครับถ้าคำถามที่ต่อเนื่องกันนะครับใช้ข้อมูลจากคำถามก่อนหน้าได้เรายกมาใช้เลยจะได้เร็วนะครับ เราก็ไปแสดงประโยคสัญลักษณ์แล้วก็วิธีทำออกมาครับเจ็ดร้อยหกสิบห้าคูณสามนะครับเจ็ดร้อยหกสิบห้าคูณสามเท่ากับสี่เหลี่ยมไว้นะครับเราก็อธิบายว่าเจ็ดร้อยหกสิบห้าคืออะไรนะครับ ที่ดินสามด้านอ่าเจ็ดร้อยหกสิบห้ามาจากที่ดินสามด้านใช่ไหมครับ ยาวรวมกัน เจ็ดร้อยหกสิบห้าเมตร อ่านะครับแล้วเราก็ล้อมรั้วลวดหนามนะครับสามเส้น ล้อมรั้ว ลวดหนาม สามเส้น นะครับ ถ้าเรามาคูณกันก็คือจำนวนลวดหนามทั้งหมดเราก็เขียนอธิบายว่าจะต้องใช้นะครับ ลวดหนามทั้งหมด เจ็ดร้อยหกสิบห้าคูณสามเท่ากับ ตรงนี้เราก็เอาไปทดข้างนอกครับเจ็ดร้อยหกสิบห้าตั้งคูณด้วยสาม สามคูณห้าได้สิบห้านะครับใส่ห้าทดหนึ่ง สามคูณหกได้สิบแปดบวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นสิบเก้าใส่เก้าทดหนึ่ง สามคูณเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ดครับ ก็บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นยี่สิบสองนะครับ ก็เขียนสองแล้วก็สองได้เลยเพราะว่าไม่มีหลักต่อไปแล้วตรงนี้เราไปคิดในกระดาษทดข้างนอกไม่ต้องแสดงลงมาใน ตัวการแสดงวิธีทำก็ได้นะครับเขียนคำตอบได้เลยครับ สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า เมตร นะครับเราอาจจะสรุปดังนั้นอีกทีหนึ่งครับดังนั้นนะครับพ่อ ต้องใช้ลวดหนามทั้งหมด สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า เมตรนะครับตอบครับ สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า เมตร ได้คำตอบเรียบร้อยขั้นตอนสุดท้ายเรานำคำตอบไปตรวจสอบความสมเหตุสมผลครับ นะครับเนื่องจากเจ็ดร้อยหกสิบห้าเนี่ยนะครับอยู่ระหว่างเจ็ดร้อยกับแปดร้อยถูกไหมครับ เจ็ดร้อยหกสิบห้า อยู่ระหว่าง เจ็ดร้อยกับแปดร้อย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเจ็ดร้อยคูณสามนะครับถ้าเจ็ดร้อยคูณสามเอาแต่เลขหน้าคูณกันแล้วเติมศูนย์สองตัวใช่ไหมครับเป็นจำนวนเต็มร้อยมันคูณได้เร็วสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด เติมศูนย์สองตัวเป็น สองพันหนึ่งร้อย นะครับและครับถ้าเราเอาแปดร้อยคูณสามครับ เอาแปดร้อยคูณสามครับแปด สาม ยี่สิบสี่ เติมศูนย์สองตัวเหมือนกันนะครับคำตอบของเราเมื่อกี้ครับย้อนกลับไปดูคำตอบนะครับคำตอบของเราเมื่อกี้ เราได้คำตอบ สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า เนี่ยอยู่ระหว่างครับ สองพันหนึ่งร้อย และ สองพันสี่ร้อย อยู่แล้ว นะครับ ดังนั้นครับคำตอบเราจึงสมเหตุสมผล เท่านี้เองครับสี่ขั้นตอนแบบนี้ง่ายๆนะครับนักเรียนนักเรียนสามารถไปฝึกทำเพิ่มเติมกับแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนข้อที่เหลือได้นะครับคาบนี้ครูฝากไว้เท่านี้เจอกันกับคณิตศาสตร์คาบหน้าครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education